อะไร
เราดูข้างหลังเองสิ
ถ้ารู้งี้น่าจะแกล้งตั้งแต่แรกเนาะ ดูดิ
พวกนี้เข็ดเลยอะ
ใช่ฝีมือพวกฉันนะหลอกยังไงก็สำเร็จเนาะ
ใช่พวกนี้อะหนีกันจนกระเจิงเลย
อย่านะ
ทำท่าเหมือนกลัวอะไรด้วย
เรากลัวมาวิน
ฮะ มาวินเหรอ
ไปก่อนแล้ว
ไหนไม่เห็นเลย ไหน
อย่าเข้ามาแล้วมาวินอย่าขอร้องขอร้องมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
เมื่อคืนฉันฝันอะ ฉันฝันว่ามาวินอะ โดนลุมกระทืบจนตาย
ลุงกระทืบจนตาย
กลัวมาวินใช่ไหม
อย่าพูดอย่างนี้
ถ้างั้นพวกนายมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องมาวิน
ไม่
ไม่
โกหกแบบนี้ขอให้มาวินหักคอเรียงกัน
เราเกี่ยวข้องเลยนะ
เราไม่ตั้งใจ
แล้วพวกเราทำไงดีให้มาวินไม่มาหลอกพวกเราอะ
เออใช่
มันก็มีอยู่นะวิธีที่ทำให้มาวินไม่อาฆาตพวกนายอะ
ทำไงอะ
ถ้าพวกนายอยากรู้อะนะพรุ่งนี้มาเจอกันฉันจะบอกวิธีการขอขมามาวินให้
เฮ้ย ไหนรุดวะ เห็นบอกจะมาบอกวิธีขอขมาไอ้มาวิน
เฮ้ยเรื่องไอ้มาวินดิ เดี๋ยวถ้ามันมาหักคอพวกเราอะ นายดูคนเดียวนะ จริงว่ะตั้น
แต่พวกนายทำร้ายมันนะ
เรารู้แหละว่าเราทำร้ายแต่นายเป็นคนเริ่มแล้วก็ทำแรงกว่าคนอื่นด้วย
โอ้โหอย่ามัวโทษกันเลยผิดกันหมดนี่แหละรุดอยู่ไหนวะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่แต่นายไปเรียกว่าไอ้มาวินจะมาขอขมาแท้ๆแต่ว่ายังเรียกไออีกนั่นดิตั้นถ้ามาวินมาหักคอนะฉันขอให้มาวินมาหักคอไอ้ตั้นคนเดียวเลย
เฮ้ย ไม่เอาดินายแหละ
นายแหละ
เอานายอ่ะ
นายกับเพื่อนเลยนายอ่ะนายแหละ
เฮ้ย
โหดูดิ ไม่คิดว่าพรุ่งนี้มันจะมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยคงอยากขอขมาไม่ไหวอ่ะ
คอยดูนะวันนี้ฉันจะแกล้งพวกมัน มันจะได้ไม่ต้องมาแกล้งเราอีกแล้ว
ฉันว่าพวกเรารีบไปกันเถอะ
อุ๊ยเดี๋ยวมาวินมานี่ก่อน แกยังไม่แต่งหน้าเป็นผีเลยนี่ฉันว่าแกต้องแต่งหน้าเป็นผีก่อน เกือบไปแล้วไหมล่ะ
เออจริงด้วยว่ะฉันล้างหน้าไปแล้วอะลืมไปเลย
มาไม่ต้องกลัวแต่งใหม่อีกรอบก็ได้ นี่ อ่ะไปเสร็จแล้วทีนี้ก็พร้อมหลอกได้
เสร็จแล้วยังเร็วๆ
แป๊บนึงแกฉันว่าเดี๋ยวฉันให้มาวินอยู่ตรงนี้ก่อนถ้ามาวินไปพร้อมกับพวกฉันอะพวกนี้คงจะไม่เชื่อ อยู่นี้ก่อนนะ
นายแหละ
นายอ่ะ
เดี๋ยวโดนแน่
หักคอนายอ่ะ
เดี๋ยวฉันหักคอพวกแกสามคนแน่ถ้าพวกนายยังไม่มาขอขมาอีกอะ
เดี๋ยวโดนแน่ ใจหมดรุด
ก็พวกเรามาแล้วเนี่ย
ใช่พวกเรามาตั้งนานแล้ว
ก็ดีที่พวกเธอยังมีจิตสำนึกอยู่ว่าตัวเองทำอะไร
แล้วไหนอะแกทำอะไรก็บอกมาดิ
การขอขมานะมันต้องออกมาจากจิตใจเราต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีความสำนึกว่าเราทำผิดจริงๆไม่ใช่จะมาขอเล่นๆแบบนี้ไม่ได้ถ้าขอขมาครั้งนี้ไม่สำเร็จนะก็ถือว่าเป็นโมฆะเลยนะ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่รู้ดิ
โอ้ยจริงจังเกิน
ทำไมหรือผู้นายจะขอโทษแบบส่งๆขอโทษแบบไม่ตั้งใจแบบนี้หรอ
จริงถ้าพวกนายขอโทษแบบนั้นนะระวังมาวินจะไม่รับคำขอโทษจากพวกนายแล้วก็อย่าหาว่าฉันไม่เตือน
ไปกันเถอะผักบุ้งสงสัยอยากโดนหักคอเรียงกัน3คน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 
ดีงั้นเริ่มวิธีแรกกันเลย เอามาเร็วตามมา
เฮ้ย ฉันต้องใส่ชุดนี้จริงๆเหรอวะ
ก็ดิเรามารำขอขมาก็ต้องใส่ชุดนี้ดิ
เตือนแปลกๆอ่ะ
แต่ถ้าไม่รำอ่ะมันก็ไม่สำเร็จนะเร็วๆรีบมาได้แล้ว
เฮ้ยก็ได้วะ
จะดีเหรอ โอ้ยฉันอายมากเลยเว้ย ชุดอะไรก็ไม่รู้ แน่นพุงหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยโคตรหนาวเลยขนลุกหมดแล้วเนี่ยดูดิ
เฮ้ยอย่ามัวแต่บ่นนะเนี่ยถึงแล้วพวกนายต้องไปรำในนี้
ฮะ ในนี้นะที่มันเป็นตายเหรอ
ก็ใช่อะสิทำเพื่อนไว้ตรงไหนอ่ะก็ต้องรำขอขมาตรงนั้น
งั้นก็ไปดิพวกนายเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันเข้าตาม
พวกเราเข้าไปไม่ได้เพราะพวกเราไม่ได้ทำคนไหนทำคนนั้นก็ต้องเข้าไปสิ
เฮ้ยสวยละ แสดงว่าเราต้องเข้าไปลำนี่ไอ้ที่มาวินตายอะนะ
เฮ้ย ไม่อย่าพูดไอ้ดิ
นี่แล้วฉันจะบอกอะไรให้อย่างนะถ้าสมมตินายทำช้ากว่านี้อ่ะพอมืดขึ้นมาก็จะน่ากลัวไปสิบสิบเท่าเลยนะไปผักบุ้งเราไปดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ โอ้สวยแล้วก้าเราไม่เป็นว่ะ
เออว่ะแล้วสอบตกด้วยนะไม่ใช่นาฏศิลป์อะเราอะก็ต้องรำก่อนเดี๋ยวมืดเดี๋ยวเข้าไปก่อน
โอ้ย ไปดินำดิ
เร็วเข้าก่อนเลยเข้าไปก่อนเลยฟัง
ไปดิ
ปิดตู้เอ้ยเข้ามาก่อน โอ้โห น่ากลัวบรรยากาศ
พวกเราไปตรงนั้นใช่เปล่าวะ
ใช่ใช่
ไปนำเลยฟ้า
โอ้ยหนาวสุดเลยมาเร็ว
มาเริ่มกันเถอะ
3 2 1เริ่มมา อุ้ยตั้นมีอะไรอะไรตั้น
ไอ้ก้าไอ้ฟาร์มไม่ได้เต้น TikTok ลำดิขอทำอย่างนี้
อ๋อ
ลำเลยลำ
เฮ้ยแกดูดิ ไอ้พวกนี้มันรำจริงด้วยอ่ะ ตลกอ่ะ มาวินจังหวะนี้แหละมายืนอยู่หน้ากระจกไปหลอกมันเลย พวกเราไปกัน
อะไร อะไรอีกอะ
ไหนมาวินเดินผ่านเมื่อกี้ จะบ้าเหรอ
จะบ้าเหรอกำลังแสกๆมันจะมาได้ไง
ไม่รู้อ่ะแต่เมื่อกี้เราเห็นจริงๆนะ
โห จะบ้าเหรอคนยิ่งกลัวอยู่
เออไอ้ก้าอย่าพูดดิที่ตรงนี้เป็นที่ของมันอ่ะนายจะไม่ได้เหรอวะ อะไร
เราดูข้างหลังเองสิ
โอ้มันขี้กลัวว่ะกลัวกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
นี่ดูดิไอ้พวกนี้ก็บ้าจี้เนาะ ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามาวินตาย อะไรเป็นไงบ้างสำเร็จใช่ไหมล่ะ
สำเร็จก็บ้าแล้ว
มาวินจ้าอยู่ต้อง
วิธีอะไรของนายเนี่ยไม่ได้ผลเลย
หรือว่ามาวินไม่ได้ชอบชุดไทยอ่ะ
เฮ้ย งั้นพวกนายรำไทยเก๊กดูไหม
ฮะ
ว่าแต่รำไทยเก๊กรำไงวะ
แบบนี้เหรอ
โอ้ยถ้ามัวแต่เล่นก็โดนหักคออยู่ตรงนี้แหละไปผักบุ้ง
เอาเฮ้ยรอด้วยดิ
เฮ้ยอะไรวะ ทำไมฉันต้องใส่ที่นี่คนเดียววะ
ก็มันมีแค่ชุดเดียวไงทำไงได้
อีกอย่างนายก็ทำมาวินก่อนเพราะฉะนั้นนายก็ต้องเป็นคนใส่สิ
เออรู้นะไม่ต้องย้ำหรอกไปรีบทำให้มันเสร็จๆเถอะ
ใครบอกให้ไปด้วยกัน ไปคนเดียวเว้ย
ไป เฮ้ยเฮ้ยไอ้ก้าเฮ้ยเฮ้ยไอ้หมา เฮ้ยเข้ามาดิ มาวิน
มาวิน
เฮ้ยไอ้ก้าอย่าจับขวดดิ
จับอะไรเราจับหลังนายอยู่
เฮ้ย
อะไร
ไอ้ก้าไอ้ก้า เฮ้ยไอ้ก้าฟาร์มโว้ยทิ้งกันอีกแล้วอ่ะ อะไรวะ ทำไมลุยกับผักบุ้งไม่กลัวมาวินเลยอ่ะ เฮ้ยคนหลบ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  อะไรวะเนี่ย ตามพวกมันไปดิ
รีบไปกันเถอะ คงดูท่า
ดูท่าคนจะขอเขามาไม่เลย
<laughs> รีบไปกันเถอะ พวกนี้คงขอขมากันไม่ไหวแล้ว
คงอยากขอ
พวกเรารีบไปกันเถอะ พวกนี้คงอยากขอ
การขอขมานะมันต้องขอด้วยอะไรนะ เมื่อนะ
ขอมาจาก
ขอจากจิตใจ
เอามาออกมาจากจิตใจการขอขมานะมันต้องออกด้วยโอ้ย
จิตใจ
อะไรด้วยอะไรการขอขมานะมันต้องออกมาด้วยออกมาจากจิตใจด้วยมัน
ไอ้
นี่เดี๋ยวหวย
เออว่ะจริงจังไปก็ปะ
จริงจังไปกว่า
เออจริงใจเปล่าวะ
จริงจังเกินไปเปล่าวะ
จริงจังเกินไปเปล่าวะหนึ่งสองเริ่ม
เออจริงจังไปก็วะ ไม่เชื่อมึงคุณหน่อยไงสิ